สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูกล้วยไม้อีกกระถางหนึ่งที่ผมเอามาเป็นกอแล้วปลูกไว้กำลังแทงช่อดอก กำลังแทงช่อดอกนะฮะ เอื้องแปรงสีฟันครับผม เอื้องแปรงสีฟัน ชื่อเก๋ค่ะ สีบานเย็นสดสวยครับผม เอื้องแปรงสีฟัน สีบานเย็นสดสวย กอใหญ่เลยกอนี้นะครับผม กอค่อนข้างใหญ่กระถาง 10 นิ้วตรงนี้เลย ผมใส่กระถางไว้เนาะรากเดินแล้วนะครับผม กำลังแทงช่อดอกเลย มีช่อดอกเยอะครับผม ประมาณ 10ถึง20 ช่อดอกนะครับผม 10ถึง20 ช่อดอกนะครับผมกำลังแทงตาดอกเลยนะครับผมกำลังแทงตาดอกออกมา โดยปกติกล้วยไม้ป่าที่เขากำลังจะออกดอกครับผมเขาจะทิ้งใบทั้งหมดโล้นแบบนี้เลย แล้วออกดอกแบบสะพรั่ง และออกดอกแบบสะพรั่งนะ สำหรับกระถางนี้ผมปล่อยไปกระถางหนึ่งนะครับผมรวมส่งอยู่ที่ 2,200 บาท ผมปล่อยกระถางกอแบบนี้ มันเป็นงานไม้กอเดียวแล้วผมเอามาลงไว้นะครับผมปล่อยไปในราคา 2,200 บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะสำหรับเอื้องแปรงสีฟันนะครับผมดอกสีชมพูบานเย็นสดนะครับผมคล้ายๆ แปรงสีฟัน คล้ายๆ แปรงสีฟัน เขาจะมีความเก๋ของดอกที่มีรูปอัตลักษณ์คล้ายๆแปรงสีฟัน อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ป่าหายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผม นี่ก็เป็นกล้วยไม้ป่าหายากอีกหนึ่งชนิด ที่ทุกคนควรมีสะสมไว้นะครับผมที่ทุกคนควรมีสะสมไว้ แน่นอนเลยครับผมงานไม้กอแบบนี้เวลาออกดอกเขาต้องออกดอกสะพรั่งสวยอยู่แล้ว เพราะว่าช่อดอกแต่ละก้านนะครับผมเขาเริ่มแทงช่อดอกออกเป็นแต่ละกิ่งเลยนะครับผม ดอกสีชมพูบานเย็นสวยนะครับผมงานกอแบบนี้ถัดไปทั้งกระถางเลยครับผม 2,200 บาท ค่าส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ค่าส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ใครสนใจแปรงสีฟันงานกอใหญ่แบบนี้นะครับผมทักแชทแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมหรือทักไปหาผมที่เพจบาบูสินค้าเกษตรข้อความได้เลย หรือทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องแปรงสีฟัน ดอกสีชมพูนะครับผมบานเย็นสวยสดไม้ป่าแท้ ไม้ป่าแท้นะครับผมไม้ป่าแท้หายากนะครับผมไม้ป่าแท้หายาก กำลังแทงตาดอกออกมาสวยเลยนะผมกำลังแทงตาดอกออกมาสวยเลยตรงนี้นะ กระถางนี้ผมปล่อยไปเป็นงานกอนะครับผมเป็นงานกอ กอละ 2,200 บาทนะครับผมกอละ 2,200 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ทักแชทหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 นะครับผมสำหรับเอื้องแปรงสีฟันโทรมาหาผมเลยครับ 0959418988 หรือแอดไลน์มาเบอร์เดียวกันนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะ ผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วย ให้เราทั้งสองคนด้วย ที่ช่อง Pos A Channel นะครับ ที่ช่อง Pos A Channel เราจะมีกล้วยไม้แปลกๆ กล้วยไม้ป่าหายากนะผม ทั้งเป็นงานกองานกิโลนะผม มาให้ท่าน ทั้งเป็นงานไม้ติดไปแล้ว เป็นขอนก็มีให้ท่านเหมือนกันนะผม ตรงนี้เลยใครสนใจนะ โทรมาหาเราได้เลยครับ เอื้องแปรงสีฟันกอใหญ่กอนี้นะ กอใหญ่กอนี้มีประมาณ 30 กว่ากิ่งอะค่ะกำลังแทงช่อดอกอยู่ประมาณที่ผมเห็นตอนนี้ก็ประมาณ 10 กว่ายอด 10 เกือบ 20 ยอด แล้วเขาก็คงแทงออกทุกยอดครับ เวลาออกดอกคงสะพรั่งสวยมาก ไม่ได้อยากปล่อยงานกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ค่ะ อยากเก็บไว้ชมดอก แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มีเวลาปลูกรับไปทั้งกระถางนี้แขวนและรอชมดอกได้เลย ราคาสุดคุ้มคือ 2,200 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องแปรงสีฟันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ